รู้สึกดีจัง นี่พี่นั่งดีๆสิ อย่าเมื่อออกไปนอกกระจกแบบนั้น มันอันตรายนะ หลังจากดื่มเหล้ามาแล้ว เอาหน้าไปรับลมแบบนั้นน่ะ ฉันไม่ปวดหัวนะครับ แต่ว่าฉันร้อนนี่ ก็แค่อยากจะดูดาวใกล้ๆแค่นั้นเอง คืนนี้เมฆเยอะ มองไม่เห็นดาวหรอก พี่นั่งเฉยๆเถอะ อย่ายุกยิกไปเลย อย่ายุกยิกไปมาสิ นายพูดถูก ไม่มีดาวเลยแฮะ พี่อยากดูดาวจริงๆหรอ อยากดูสิ นั่งดีๆนะครับ ไม่ว่าพี่จะต้องการอะไร ผมจะหามาให้พี่ให้ได้ ท้องฟ้าจำลองเหรอ นายพาฉันมาที่นี่ มาดูดาวงั้นเหรอ ที่เนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของพี่ที่อยากจะดูดาวได้แน่นอน แต่ว่าดึกขนาดนี้แล้วพวกพนักงานเขายังไม่เลิกงานกันอีกเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอกผมได้เตรียมการไว้หมดแล้วล่ะ ผมเคยทำงานเป็นไกด์ที่นี่มาก่อนและเป็นเพื่อนกับผู้เฝ้ายามกะดึกนะพวกเราเลยเข้ามาที่นี่หลังจากปิดทำการไปแล้ว ที่เนี่ยคือกล้องส่องดูดาวใช่ไหม ใหญ่จัง ฉันไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไง อย่างแรกก็วางสายตาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วค่อยวางมือตรงนี้เพื่อปรับทางยาวโฟกัส ว้าว ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแบบนี้พี่ชอบไหม ชอบสิ ดวงดาวปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาอย่างรวดเร็วราวกับว่าฉันสามารถเอื้อมมือจับพวกมันได้อย่างนั้นแหละ และยังมีเนบิวลา งดงามมากกลุ่มดวงดาวที่เป็นรูปร่างแตกต่างกัน แต่มาอยู่ร่วมกันแล้ว มันสวยมากจนไม่มีคำไหนมาอธิบายได้เลยล่ะ เมื่อฉันเห็นพวกมัน ฉันก็เข้าใจได้นิดหน่อย ว่าทำไมพวกนักวิทยาศาสตร์ถึงต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับจักรวาลที่ไม่มีสิ้นสุดนี้ ไม่มีใครทนต่อสิ่งที่น่าดึงดูดได้หรอก ใช่ ไม่มีใครทนต่อสิ่งที่น่าดึงดูดได้ ฉันขอรับสายก่อนนะ คุณพูดว่าอะไรนะ ได้ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ โรงพยาบาลหยินหมิงอ่ะโทรมาแจ้งว่าฉินชวนอ่ะหัวหน้าของฉันอ่ะถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉินน่ะ หัวหน้าของพี่เหรอไม่ใช่ว่าวันนี้เขาไปงานเลี้ยงสังสรรค์กับพี่เหรอจะเป็นไปได้ยังไง ฉันก็ไม่แน่ใจวันนี้เขาดื่มเยอะมากและฉันให้ลูกน้องไปดูแลเขาแทนเพราะฉันต้องลงมาส่งลูกค้าข้างล่างของตึกน่ะ พอฉันกลับมาเขาก็หายไปแล้วฉันนึกว่าเขาจะกลับมาถึงบ้านแล้วซะอีก ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมมาไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนพี่เอง สวัสดีค่ะฉันมาพบคนไข้ที่ชื่อว่าฉินชวนค่ะ รอสักครู่นะคะเดี๋ยวดิฉันอาจจะเช็คให้ค่ะ ตามดิฉันมาทางนี้ค่ะคุณฉีน่าพักอยู่ห้องนี้ค่ะ อาการของเขาเป็นยังไงบ้างคะเขาไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหมเขาดูเมามากค่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการตรวจร่างกายไปแล้วต้องรอผลตรวจออกมาก่อนนะคะ ขอโทษนะคะเขามาโรงพยาบาลได้ยังไงเหรอคะเขาเป็นคนมาส่งเขาที่โรงพยาบาลคะ เป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดฮันฟูค่ะชุดน้ำบกของจีนเธอบอกว่าเขาตามรางวัลเธอเธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยนำมาส่งที่นี่ค่ะ คุณพยาบาลครับเขารู้สึกตัวแล้ว ที่นี่มันโรงพยาบาลเหรอ คนไข้ค่อยๆลุกขึ้นนั่งช้าๆนะคะ คุณรู้สึกไงบ้างคะจำเรื่องราวหลังจากดื่มจนเมาได้ไหมคะ เรื่องราวหลังจากฉันเมางั้นเหรอฉันจำได้ว่าคุณไปส่งแขกหลังจากนั้นฉันก็ตื่นมาในห้องของโรงแรม ห้องในโรงแรมเหรอมีอะไรแปลกๆฮะ ฉันลุกจากเตียงกำลังเตรียมตัวจะเรียกรถกลับบ้าน แต่ฉันก็เข้าไปในลิฟต์ หลังจากนั้นฉันก็เป็นอะไรไหมคะคุณผู้ชาย เมียเหรอ หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคะคุณคิดไม่ออกแล้วเหรอ หลังจากนั้นเขาก็พบกับหญิงสาวที่ใส่ชุดอันฟูแต่เขาไม่ยอมปล่อยเธอไปผู้หญิงคนนั้นคิดว่าเขาเป็นบ้าก็เลยพาเขามาส่งที่โรงพยาบาล คนคนนี้เป็นอะไรกันนะ เขาเป็นคนที่นัดบอสกับพี่ลูซี่ในวันหยุดนั้น ผมต้องการตรวจสอบร่างกายของคนไข้รบกวนญาติออกไปรอข้างนอกก่อนนะครับ ในเมื่อคุณก็ฟื้นแล้วงั้นพวกฉันกลับก่อนนะคะถ้ามีเรื่องอะไรก็ค่อยโทรหาฉันทีหลัง ขอบใจมากนะ ภายในผู้ป่วยไหน พี่ลูซี่ก่อนหน้านี้พี่บอกว่าพี่ปล่อยให้ลูกน้องดูแลเขาลูกน้องคนนั้นเป็นใครครับ ก็คือหมิงซูมอ โอ้ นี่สินะ ถึงจะน่าสนใจ ไม่รู้ว่าท่านประธานฉินคนนี้จะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ เขาอาจจะเกลียดเลยก็ได้ เนื่องจากเขาเป็นอะไรเหรอครับ เขาก็แค่ชอบเกี่ยวกับตัวละครอนิเมะเท่านั้น ฉันควรเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับสิ ไม่มีอะไรหรอก ไม่ชอบเลยเวลาพี่ลูเซียคิดถึงเรื่องผู้ชายคนอื่น ในเมื่อเขาฟื้นแล้วผู้ชายที่โตขนาดนั้นน่ะก็น่าจะดูแลตัวเองได้ พวกเรากลับบ้านกันเถอะ นี่ก็ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้พี่ก็ต้องไปทำงานอีกนะ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ช่วงเวลาที่คุณรอคอยมาถึงแล้ว เขาผู้ซึ่งเป็นเชฟขนมหวานคนใหม่และจะนำเทรนด์ใหม่เข้าสู่วงการขนม มิสเตอร์ฉี ได้นำขนมหวานคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของเขามาเสิร์ฟแล้ว โอ้ตื่นเต้นไหมครับคุณผู้หญิง มิสเตอร์ฉีสาวน้อยอย่างฉันรู้สึกเป็นเกียรติและตื่นเต้นที่ได้ลิ้มรสคอลเลคชันใหม่ของคุณมากเลยนะคะ เป้ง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  ว้าว มันดูสวยมากเลย ฉันไม่กล้าทานหรอก ชิยูไอคิดสูตรขนมพวกนี้ได้ยังไงนะเพราะพี่ไง ฉันเหรอ ทั้งหมดเนี้ยก็เพราะแรงบันดาลใจมาจากพี่ทั้งนั้น แอปเปิลเป็นผลไม้ที่พี่ชอบทาน ผมเลยมาทำเป็นขนมหวานเพื่อทำให้พี่มีความสุขมากขึ้นเป็น2 เท่าไงล่ะ แล้วกระต่ายล่ะ กระต่ายเนี้ยก็ได้เหมือนพี่ไง ส่วนขนมมีลักษณะเป็นกลุ่มดาวนี้ คือผมว่าเพิ่งทำมัน2 วันนี้เองแรงบันดาลใจมาจากหอดูดาว ตอนเมื่อเราจ้องมองดูดาวน่ะ ดาวที่จะสัมผัสได้เมื่อใดก็ตามยื่นมือออกไป เพื่อพี่ไง